สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำข้าวแกงกะหรี่อีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็นแกงกะหรี่ แบบญี่ปุ่นนะครับนะโดยใช้ Curry Sauce ของ House Foods นะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ต เนอะหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ นะอันนี้นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลย วันนี้จะลองแบบเผ็ดนะครับ เผ็ดเลย ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ซอส แกงกะหรี่ ที่มาพร้อมกับผักแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกุ้งแช่แข็งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปละลายในไมโครเวฟก่อนนะครับ แล้วเราก็จะกุ้งเนี่ยนะครับ ไปชุบแป้งทอดนะครับซื้อแป้งมาชุบทอดเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องทอดกุ้งนะครับ ในน้ำมันพืชนะครับ แล้วก็มีผักตกแต่ง เป็นเครื่องเคียงเล็กน้อยเนาะก็คือผักสลัดกับมะเขือเทศนั่นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นขอไปละลายกุ้งก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค step แรกนะครับ ก็คือต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็เอา แกงกะหรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะเอาซองข้างในนะครับ ซองข้างในเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เอาไปลงหม้อ นะแล้วก็ ต้มไปสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ แล้วค่อยไปราดข้าว เดี๋ยวเราค่อยมาทำกุ้งชุบแป้งทอดกันนะครับ ระหว่างที่รอเราก็ทำสลัดเตรียมไว้ด้วยก็ได้นะครับ เอาผักใส่ชามแบบนี้แล้วก็ โรยน้ำสลัดลงไปนะครับ แล้วเอาไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนก็ได้ เนี่ยนะครับ ก็ต้มไปประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ แล้วก็เอาไปราดข้าวญี่ปุ่นที่เราเตรียมเอาไว้ในจานแล้วนะครับ สำหรับแป้งที่จะทอดกุ้งนะครับ เราก็ใช้แค่ครึ่งถุงก็พอนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ บวกกับน้ำเย็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปพักไว้ก่อนเนาะ แล้วเรามาทอดกุ้งกันนะครับ สองตัวก็ได้ เนี่ยนะครับ หน้าตาข้าวแกงกะหรี่ที่วางกุ้งทอดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยผงโรยข้าวรสปลาแซลมอนนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวแกงกะหรี่กุ้งชุบแป้งทอดนะครับ อืม อร่อยมาก